โอเค ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุก ท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องหนึ่งสามอีกเช่นเคย
กินน้ำไหม
วันนี้เราจะมาทำเรื่องเจ้าหญิงตัวแสบ
กินน้ำไหม
เรื่องได้มาจากเออใครก็ไม่รู้เลย แต่ว่าทุกคนนั้นด้วย โอเค ไปเลย กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เพื่อนเอามาให้เขาดูเห็นไหมอ่ะ
มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง
เลยชอบเลย
เป็นเด็กคนเดียวของบ้าน เธอมีนิสัยร่าเริงแจ่มใสแต่ไม่ค่อยถูกกับคนอย่างพวกมนุษย์สักเท่าไหร่ เอาง่ายๆเธอก็เป็นมนุษย์แหละแต่เธอไม่ชอบสุจิกับใคร ทำให้พระมารดาและพระบิดาปวดหัวกับเธอ เพราะเธอเอาแต่คุยคนเดียวกับไอ้ตุ๊กตาเวนั่นน่ะ เสด็จลูก ทำไมเจ้าถึงได้อยู่โดดเดี่ยวไปผู้นี้ ข้าน้อยจะพาเจ้าไปหาเพื่อนบ้าง ลูกสาวลูกควรไปหาคนอื่นบ้างนะ เข้าใจไหม ค่ะ คุณแม่ เอาแหละไปกันเลยที่รักฝากเก็บนะจ๊ะบ๊ายบาย เอาแหละฉันน่ะพาเธอมาหาเพื่อนๆแล้วนะ นี่ เดี๋ยวพ่อแม่ เดี๋ยวแม่จะมานะบ๊ายบายนะลูกจ๋า บ๊ายบายแม่ นี่พวกนาย หืมเพื่อนๆดูสิองค์หญิงมา ใช่แล้วชื่อองค์หญิงขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกที่นี่มีแต่ผู้ชาย แน่ใจนะ เออไม่ได้หรอกที่แน่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นใช่ไหมพวกเรา ไม่ใช่ มีผู้หญิงด้วยไม่เห็นหรอ เออไม่คุยแล้วกัน อืมเล่นก็ได้ เธอเป็นก่อนนะ โอเค ฉันจะเป็นก่อนเป็นคนไปเลยหนีเธอกันเลย เย้ นี่ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวทุกคนหนีเธอกัน ใครจะโดนแปะก่อน นี่หยุดนะนายอ่ะ อยู่ดีๆมาหยุดเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมอ่ะฉันจะหยุดเล่น เฮ้ยฉันไม่อยากเป็นแล้วอ่ะพวกเธอเป็นบ้างดิ ไม่อ่ะ เธอมาทีหลังเธอก็ต้องเป็นก่อนใช่ไหมพวกเรา ใช่ใช่ เธอเข้ามาทีหลังเธอก็ต้องเป็นสิ ใช่ไหมเห็นไหมทุกคนก็พูดอย่างนั้นอ่ะ นี่ฉันไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ เธอมาเป็นบ้างดิอะไรอ่ะ นี่ฉันเป็นถึงขั้นเจ้าหญิงเลยนะ มาขัดขืนแบบนี้ไม่ได้ แล้วไงอ่ะก็เธอเป็นคนมาทีหลังนี่ นี่แน่โอ๊ยทำฉันทำไมเนี่ย พวกเธอไม่ยอมให้ฉันเล่นด้วยนี่ เอ้าอะไรเนี่ยก็เธอมาที่หลังนะ เพื่อนเพื่อนเขาทำเขา ทำไมลูกฉันคนแบบนี้เนี่ย นี่องค์หญิงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เสด็จแม่ มาที่นี่ทำไมหรอ เจ้าอะทำผิด รู้ไหมเนี่ย ไปถามเพื่อนทำไม โอ้โหไม่เป็นไรมือเป็นผู้ชายก็หัดแบบ ช่างแม่ง ก็เขาไม่ยอมให้หนูเป็นคนไล่มั่งอ่ะ โลกหนูต้องทำการกติกาสิไม่ใช่ไปผลักเขาแบบนั้น โอเคหม่อมแม่ลูกผิดไปแล้ว ได้ถ้างั้นอ่ะไปขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย อืม อืมก็ได้ นี่พวกเธอ อะไรอะไรฮะฮะฮะอะไรมาทำอะไรรุ่นพี่เราอ่าไปเลยนะไม่ต้องมาเล่นกับพวกเรา เพิ่งเออฉันเกิมขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอผลักฉันนิดเดียวฉันไม่เป็นไรหรอกมึงแน่ใจนะเพื่อนแน่ใจโอ้ขอบใจมากเลยนะ ถ้างั้นก็มาเล่นกับพวกเราดีไหมล่ะ ว้าวขอบใจนะ แต่เป็นเด็กน้อยที่ช่างน่ารักจริงๆ เอาล่ะจ้ะลูกกลับบ้านได้แล้วเข้าใจไหมโอเคค่ะแม่หนูมีความสุขมากเลยวันนี้ส่วนเด็กๆวันนี้หนูก็กลับบ้านได้แล้วนะคะครับผม โอเคเดี๋ยวแม่จะโทรบอกให้พ่อมารับโอเคไหมโอเค <laughs> เฮ้ยเป็นราชาไม่มีท่ารับใช้ลำบากชิบหาย ง่าย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อีกโอ้ยอะไรของแม่งวะเนี่ย อันนี้นี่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  โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วโอ้ยใกล้ถึงที่ น้องๆกำลังจะไปรับแล้วพ่อกำลังมาแล้วจะลูก เฮ้ยวันนี้ลูกต้องก่อเรื่องแน่ๆต้องเสียเงินอีกแล้วสินะเรา เฮ้ย จะทำให้เหมือนราชาตัวจริงก็ทำได้ยากเพราะเมืองนี้เกือบจะไม่มีใครรู้จักราชาสักคน เอาแหละถ้าที่อยู่ของเด็กๆก็ห่างออกไปจากอีกหนึ่งเมตร โอเค โอเคถึงแล้วลูกจ๋าเมียจ๋าพ่อกลับมารับแล้วจ้า ที่รักทำไมวันนี้เมช้า ช้าสวัสดีค่ะคุณพ่อ อ๋อไม่มีเลยหรอกจ้าแค่เออหา พี จี เอส ไม่ค่อยเจอจ้า เดี๋ยวทุกคนกลับบ้านกันเถอะ รักคุณนะที่นะฉันก็รักคุณค่ะเอาแหละพร้อมขึ้นเรื่องกันยังทุกคนพร้อมจ้า โอเคทุกคนขึ้นหอยังขึ้นแล้ว ครบทุกคนเลยโอเคจะปิดไฟหอแล้วนะถ้าไม่มีใครอะเปิดดีกว่า บ้านรวยอะ โอเคทุกคนกลับบ้านกันเลย บอกเลยตามตรงคือหาฮอบ้านเป็น โอเคทุกคนพร้อมไหมพร้อมพร้อมพร้อม กลับบ้านไปเลย และจะถึงบ้านกันแล้วนะทุกคน ส่วนตุ๊กตานี่พ่อเอาไปให้ลูกนะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ และนิทานในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ เจอกันนะ